สนับสนุนโดยบริษัทเคนเซ่นปลอดภัยจากแบคทีเรียไวรัสเชื้อราด้วย Armor เอท เพื่อคนที่คุณรัก
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
เห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คืออาร์เมอร์เอกนะตอนนี้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เขาบอกหลุดเข้ามาในเมืองไทยแล้ว
ฮะ
หนึ่งคน
หลุดเข้ามาแล้วเหรอแม่
ใช่
ตายแล้ว
ที่ที่ตามข่าวเมื่อน้องนักข่าวอ่านให้ฟังนะเมื่อตอนขับรถ้มาทำงานอ่ะ
โอ จริงเหรอ
ใช่เขาบอกกาดตกแล้ว
ตายแล้ว
แต่ว่าตอนเขาบอกตอนนี้ต้อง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 ไปหาตัวก่อนว่าเป็นใคร
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วทำไมเขาหลุดมาได้แม่
อืม ก็นั่นน่ะสิ
โอ
รายละเอียดเดี๋ยว้ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่แต่เขาบอกหลุดมาคนหนึ่ง
ค่ะ อ่าอ่า โอ้น่ากลัวแล้วนะตอนนี้อืม
อ่านะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบมีไว้นะคุณผู้ชมนะทั้งอาร์เมอร์เอกนะสเปรย์ป้องกันเชื้อแบคทีเรียแล้วก็อาร์เมอร์เอกนะแอลกอฮอล์นะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นแล้วก็ของแถมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ
มาพร้อมด้วยกันสามโปรโมชั่นเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นแรกนะคะซื้อสามแถมสองไปเลยในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสิ่งที่คุณจะได้ไปนะคะนั่นก็คือ Armor แปด ขนาดเล็กสามขวดแล้วก็คุณจะได้รับแอลกอฮอล์เจลนะคะขนาด สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สองขวดอีกด้วยส่วนโปรโมชั่นที่สองค่ะซื้อสองแถมสามในราคา สามพันหกร้อย บาทถ้าคุณนะคะรับ Armor แปด ขนาดใหญ่ไปเลยสองขวดคุณก็จะได้รับของแถมเป็น Armor แปด ขนาดขวดเล็ก หกสิบมิลลิลิตร นะคะหนึ่งขวดแล้วก็ยังมีเจลแอลกอฮอล์ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อีกสองขวดด้วยกันและโปรสุดท้ายค่ะซื้อสามแถมสามไปเลยในราคา ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นสิ่งที่คุณจะได้ไปนะคะก็คือ Armor แปด ขนาดใหญ่สามขวดแล้วก็ยังมีเจลแอลกอฮอล์ขนาด สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อีกสองขวดแล้วก็ยังมีนะคะปืนนาโนสเปรย์ให้อีกหนึ่งเครื่องด้วยสนใจโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ย้ำเป็นอีกหนึ่งรอบค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ค่ะ
นิ้งกุลสตรีนะฮะเผยผลตรวจชิ้นเนื้อนะฮะ
อืม
พบไวรัสแอบแฝงในลำไส้ใหญ่ฮะ
สำหรับคุณนิ้งกุลสตรีนะคะเธอก็ต้องกลับเข้าโรงพยาบาลแอดมิดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้มีการอัปเดตอาการว่าตอนนี้ได้ผลตรวจชิ้นเนื้อแล้วพบว่าเป็นไวรัสแอบแฝงทำลายร่างกายแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอตรวจอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งสำหรับเจ้าไวรัสตัวนี้นะคะที่ไปพบมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไวรัสที่ชอบออกมาทำลายในช่วงที่ภูมิต่ำสามารถทำลายได้ทั่วร่างกายแต่ว่าคุณนิ้งเนี่ยเขาบอกว่าดันไปเจออยู่ที่ลำไส้ใหญ่ความยาวของเจ้าไวรัสตัวนี้เนี่ยประมาณสิบกว่าเซนติเมตรเลยแล้วก็ทำให้เธอเนี่ยมีรอยแผลนะคะเป็นจุดๆกว่าร้อยจุดซึ่งไม่สามารถใช้เลเซอร์จี้รักษาหรือว่าแม็กได้ตอนนี้เธอต้องนอนให้ยาเข้าทางเส้นเลือดวันละสองเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดวันรวมไปถึงต้องทานยาคีโมแล้วก็ยาอื่นๆเหมือนเดิมนะคะคุณนิ้งก็ตัดพ้อบอกว่าตอนนี้เริ่มท้อแล้วนะไม่ไหวแล้วเพราะว่าค่าเลือดเนี่ยตกต่อเนื่องเลยแล้วก็เจอโรคแทรกซ้อนต่างๆมากมายค่ะ
อ่ะนะฮะคุณผู้ชมนะอย่างแฟนอดีตแฟนเก่าใช่ไหม
คุณทัชนะคะคุณทัชก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยอดีตพระเอกคู่ขวัญของคุณนิ้งกุลสตรีค่ะ
อ่าทำไมฮะ แฟนเก่าค่ะ
แฟนเก่าด้วย
แฟนเก่าค่ะ
เขาก็ได้มีการติดตามข่าวสารนะคะอาการป่วยของเพื่อนมาโดยตลอดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเก่า สมัยที่ทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีโอกาสร่วมงานกัน เขียนข้อความส่งกำลังใจมาให้คุณนิ้งกุลสตรีนะคะ บอกว่าเราได้ติดตามข่าวนิ้งไม่สบายมาตลอด เรารู้สึกไม่สบายใจ เข้มแข็งและอดทนไว้ ขอให้นิ้งหายป่วยเร็วๆนะ เพื่อนคนนี้ขอเป็นกำลังใจให้นิ้งและครอบครัวของนิ้งด้วยครับ ก็มีแฟนคลับนะคะ ส่งกำลังใจถึงคุณนิ้งมากมายกันเลยค่ะ
ก็อาการค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง
วงในเขาว่าไงบ้างคะแม่
น่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงแล้ว โอ้โห
น่าเป็นห่วงค่ะ
ค่ะ
พี่นิ้งผอมลงผอมลงแขนเขินเล็กไปหมดแล้วเหลือแต่กระดูกแล้ว
อืม
คืออาการน่าเป็นห่วงนะแต่เราก็เป็นกำลังใจพี่นิ้งนะ
พี่นิ้งนี่ป่วยมาประมาณกี่ปีแล้วคะแม่
ก็เข้าออกเข้าออกโรงพยาบาล
เรื่อยๆเลย
แล้วตอนหลังก็ออกจากแอร์ไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะฮะแล้วก็ป่วยด้วยโรคนี้
ค่ะ
แหล่งข่าววงในบอกน่าเป็นห่วง
อืม ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณนิ้งนะคะ
นะฮะ แต่คนนี้คุณผู้ชมนะอมิตาปัญจันใช่ไหมปัญจาหรือปัญจันนะคุณผู้ชมนะดาราหนุ่มชาวอินเดียคนนี้ดังมากดังมากนะฮะก็เหมือนเปรียบเสมือนกับมิตรชัยบัญชาบ้านเรานะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห
วัยเจ็ดสิบเจ็ดเผยผลตรวจโควิดเป็นบวกค่ะ
ค่ะ คุณอมิตาภจันนะคะ เขาก็เป็นดารารุ่นใหญ่ของอินเดียอย่างที่แม่บอกเลย เขาก็อยู่ในช่วงวัยอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาออกมาประกาศว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ คือตอนนี้เนี่ยประเทศอินเดียเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนสูงในระดับต้นๆเลย วันก่อนเนี่ยหนูก็ได้ยินมานะว่าอินเดียเขาอยู่อันดับสามของโลกแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้ว
ฮะ ประชากรเขาเยอะแล้วก็แออัดอืม
อ่ายังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะสำหรับประเทศอินเดีย แล้วก็คุณอมิตาภพัชจันเนี่ยเขาก็เลยออกมาประกาศนะคะ แต่ว่าสำหรับคุณอมิตาภเนี่ยเขาก็เป็นนักแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของประวัติศาสตร์หนังอินเดียเลย แล้วก็มีผลงานมามากกว่า สองร้อย เรื่อง เคยทำหน้าที่เป็นพิธีกรของรายการเกมเศรษฐี หรือว่า Who Wants to be a Millionaire นะคะของฉบับอินเดียอีกด้วย เห็นแม่หนูบอกว่าคนนี้เขาแบบโอ้โหแสดงหนังอินเดียเยอะมาก
อืม ซุปเปอร์สตาร์ซุปเปอร์สตาร์ ซุปเปอร์สตาร์
โอ้
ซุปเปอร์ของซุปเปอร์สตาร์
โห
อินเดียก็มีจำไม่ได้มีคนหนึ่งด้วยนะนั่นก็นั่นก็ดัง
อืมอืม
แต่คนนี้คือถ้าเกิดทั่วโลกต้องรู้จักคนนี้หมด
อ๋ออ๋อ
คนนี้คือซุปเปอร์สตาร์ถ้าบ้านเราก็มิตรชัยบัญชาเบิร์ดธงชัยอย่างเงี้ยอืมแต่อินเดียเขาเนี่ย
อืม โอ้
วรรณะที่เท่ากับวรรณะกษัตริย์คือวรรณะดาราพวกดารา
โหจริงเหรอแม่
ใช่อะแล้วนี่เป็นระดับพระเอกอดีตพระเอกเป็นพระเอก
โอ้โห
อืมเล่นหนังอินเดียต้องเราต้องยอมรับว่าคนอินเดียอยู่ทั่วโลกนะฮะ
อืมอืม
ทั่วโลกทำธุรกิจทำการค้าทั่วโลก
ค่ะ
หนังอินเดียเนี่ยเขาเรียกบอลิวูด
อืมอืม
ฉายทั่วโลก
อืม
ฉายทั่วโลก
ได้รับความนิยมด้วยนะคะ
แล้วก็พวกดาราอินเดียเนี่ยรวยมาก
โอ้
รวยมากๆถึงมากที่สุด
อย่างมีดาราไทยที่ไปแสดงของบอลิวูดก็ก็มีมีเยอะเหมือนกันนี่ใช่ไหมแม่
ไม่ได้เคยไม่เคยดูแต่รู้จักแต่ดาราอินเดียมากกว่า
อืมค่ะ
นะแล้วพวกนี้หล่อสวยหมดเลย
โอ้
แขกแขกอินเดียหล่อ
ใช
แล้วพว่กนางงามโลกอย่างแอชวายารายอย่างเงี้ยก็ก็เล่นเล่นหนังของอินเดีย
อ๋ออ๋อ
หรือหลายคนเล่นอินเดียดังพวกนี้ดัง
ค่ะ
มีงานโชว์ตัวในอินเดียอีกคนอินเดียชอบดารามาก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชอบชอบมาก
แสดงว่าวงการบันเทิงของเขาคือสะพัดมากเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รวยมากพวกนี้รวยมากนะฮะ
ค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวก็รักษากันไปนะคุณผู้ชมนะสำหรับโควิด สิบเก้า นะอมิตาปัญจานะฮะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณอาเมอร์เอกครับ
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยค่ะจัดให้ไปเลยนะคะสามโปรโมชั่นสำหรับโปรโมชั่นแรกค่ะซื้อสามแถมสองในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะคุณจะได้รับอาร์เมเอขนาดเล็กสามขวดแอลกอฮอล์อีกสองขวดด้วยกันนะคะส่วนโปรโมชั่นที่สองค่ะซื้อสองแถมสามในราคา สามพันหกร้อย บาทคุณจะได้รับอาร์เมเอขนาดใหญ่สองขวดนะคะแล้วก็ยังจะมีอาร์เมเอขนาดเล็ก หกสิบมิลลิลิตร หนึ่งขวดมาพร้อมกับเจลแอลกอฮอล์อีกสองขวดด้วยกันค่ะและโปรโมชั่นสุดท้ายซื้อสามแถมสามในราคา ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับไปนะคะจะมีอาร์เมเอขนาดใหญ่สามขวดแล้วก็ยังมีเจลแอลกอฮอล์อีกสองขวดให้ด้วยพร้อมกับปืนนาโนสเปรย์อีกหนึ่งเครื่องค่ะสนใจโทรเข้ามาเลยนะคะศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้าย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้าค่ะ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ